ยา EP
เออขอโทษนะคะ
สอง ทึ่งแต่ว่าฉันน่ะกำลังจะเดินไปร้านคาเฟ่ของคุณเรนดาอยู่ แล้วคุณมาอะไรล่ะฮะอุ๊ยหน้าตาคุณก็คุ้นๆนะดิฉันขอไม่บอกชื่อก็แล้วกันไป
อะไรมีปัญหาอะไรอีกฮะ ฉันเหนื่อยแล้วนะมีปัญหาอะไรอีกกลับบ้านไปอ่านหนังสือปะ
แม่ไม่อย่ามาพูดไม่ดีกับหนูพาหนูไปศัลยกรรมหน่อยดีคะหนูอยากศัลยกรรมอะค่ะหน้าหนูอะหนูโดนบูลลี่มาตั้งนานนะคะ เออแม่อยากอยากไม่โดนบูลลี่อะค่ะอยากจะพาหนูไปศัลยกรรมที่ต่างประเทศไหมคะ
อ่ะก็ได้ในเมื่อฉันน่ะไม่มีเงินพอแล้วอ่ะนั้นฉันให้เงินแกก็แล้วกันนะไปไปศัลยกรรมกันอ่ะ เดี๋ยววันพรุ่งนี้แกก็ต้องไปโรงเรียนแล้วนะเข้าใจไหม
นะคะ หนูอยากไปกับพี่นะนะ คฤหาสน์นั่นต้องใหญ่โตแน่นอนนะคะ
เออก็ได้ก็ได้แต่อย่าทำของพี่แตกเด็ดขาดนะ พอ โอเคเสร็จแล้วแล้ววันพรุ่งนี้ปลอมชื่อตัวเองด้วยนะเข้าใจ
จ้าพี่สาว